สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Podcast อีกครั้งครับ คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองเก่งกาจและมีพลังมาก เวลาที่คุณทำหลายอย่างพร้อมกันไหมครับ เช่น คุณกำลังประชุม Zoom ตอบอีเมลไปพร้อมๆกัน แล้วก็คิดเรื่องงานใหม่ไปด้วย และคุณก็ภูมิใจที่ตัวเองสามารถทำ multitasking ได้เก่ง แต่คุณรู้ไหมครับว่า การทำงานหลายอย่างพร้อมกันนั้น แท้จริงแล้วมันคือภาพลวงตาที่ทำให้คุณรู้สึกยุ่ง แต่กลับลดทอนประสิทธิภาพ และคุณภาพของงานลงอย่างน่าหายใจ วันนี้ครับ เราจะมาทลายความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับ multitasking และเปิดเผยอาวุธลับที่แท้จริงของคนทำงานที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้ นั่นคือพลังแห่ง Focus หรือการทำงานแบบจดจ่ออย่างลึกซึ้ง Deep Work ถ้าพร้อมแล้ว มาดูวิธีที่สมองเราทำงานจริง และเปลี่ยนตัวเองจากคนที่ยุ่งตลอดเวลา ไปเป็นคนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดกันเลยครับ 1. ภาพลวงตาของ multitasking ในโลกของการทำงานจริง multitasking ไม่มีอยู่จริงครับ นักวิทยาศาสตร์ทางสมองยืนยันว่า สมองของเราไม่สามารถประมวลผลงานที่ต้องใช้ความคิดสองอย่างพร้อมกันได้ สิ่งที่เราเรียกว่า multitasking แท้จริงแล้วคือ การสลับงานไปมาอย่างรวดเร็ว task switching 1.1 task switching cost คือต้นทุนที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่คุณสลับจากงาน A เช่น เขียนรายงาน ไปงาน B เช่น ตอบไลน์สมองต้องใช้พลังงานอย่างมากในการปิดบริบทของงาน A แล้วเปิดบริบทของงาน B และเมื่อคุณสลับกลับมา คุณก็ต้องใช้พลังงานอีกครั้งเพื่อดึงสมาธิกลับมา ผลกระทบงานวิจัยพบว่าการสลับงานไปมา สามารถลดประสิทธิภาพการทำงานได้มากถึง 40%และทำให้เกิดความผิดพลาดได้ง่ายขึ้น นั่นหมายความว่าคุณใช้เวลา 10 ชั่วโมง แต่ได้ผลลัพธ์แค่ 6 ชั่วโมงเท่านั้น 1.2 ทำไมเราถึงชอบ multitasking ที่เราชอบ multitasking เป็นเพราะมันกระตุ้นให้สมองหลั่งสารโดปามีนออกมา การได้รับแจ้งเตือนใหม่ๆ การตอบสนองที่รวดเร็ว การเห็นงานเล็กๆ หลายอย่างเสร็จพร้อมกันทำให้เรารู้สึกว่า ฉันได้ทำอะไรบางอย่างเสร็จไปแล้ว มันทำให้เรารู้สึกดี แต่ไม่ได้นำไปสู่การสร้างผลงานที่มีคุณภาพสูง 2. อานุภาพของ Deep Work Focus ถ้า Multitasking คือความเร็วแบบตื้นๆ Focus หรือ Deep Work คือการสร้างคุณค่าที่แท้จริงครับ Deep Work คือการทำงานที่ต้องใช้สมาธิระดับสูงสุด ในสภาพแวดล้อมที่ปราศจากสิ่งรบกวน เพื่อสร้างผลงานที่มีคุณภาพสูง และยากต่อการทำซ้ำ งานประเภทนี้คือ การเขียนบทความที่ซับซ้อน การวางกลยุทธ์ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ 2.1 Deep Work สร้างคุณค่าสูงสุดผลงานที่มีคุณภาพสูง มักจะเกิดจากการจดจ่ออยู่กับงานนั้นเป็นเวลานาน โดยไม่มีการขัดจังหวะ ลองนึกถึงงานชิ้นเอก หรือการคิดค้นครั้งสำคัญ ไม่มีสิ่งเหล่านี้ที่เกิดจากการทำงาน 5 นาทีสลับไปตอบอีเมล 2 นาที 2.2 Shallow work คือตัวฉุดรั้ง งานตื้นๆ คืองานที่ทำได้ในสภาพถูกรบกวน เช่น การตอบอีเมลพื้นฐาน หรือการจัดตารางนัดหมาย หรือการประชุมที่ไม่มีจุดประสงค์ที่ชัดเจน งานเหล่านี้จำเป็น แต่ไม่สร้างความก้าวหน้า การให้เวลาส่วนใหญ่ของเราไปกับ shallow work ทำให้เราติดอยู่ในวงจรของความยุ่งเหยิงที่ไม่สร้างผลลัพธ์ที่แท้จริง 3. วิธีฝึกฝนโฟกัสให้เป็นนิสัย การเปลี่ยนจาก multitasker เป็น deep worker คือการสร้างนิสัยใหม่ และนี่คือ 3 ขั้นตอนที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที ขั้นตอนที่ 1 กำหนดเวลาและจัดการสิ่งรบกวน Shut down the noise คุณไม่สามารถรอให้มีสมาธิได้ คุณต้องกำหนดมันขึ้นมา สร้าง Focus Slot โดยกำหนดช่วงเวลา 60-90 นาที ในแต่ละวันให้เป็นเวลาทำงานแบบจดจ่อ Deep Work Slot ในช่วงเวลานี้ห้ามมีการรบกวนเด็ดขาด จัดการแจ้งเตือน ปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดของมือถือ แถบอีเมล และแอปพลิเคชันที่ไม่เกี่ยวข้องทั้งหมด สื่อสารกับคนรอบข้างว่า ในช่วงเวลา ระบุช่วงเวลา ฉันจะตอบกลับเฉพาะเรื่องฉุกเฉินเท่านั้น ใช้เทคนิค Pomodoro ทำงานแบบจดจ่อ 25 นาที แล้วพัก 5 นาที การพักสั้นๆ ช่วยให้สมองได้พัก และเตรียมพร้อมกลับสู่ Focus Slot ต่อไป ขั้นตอนที่ 2 วางแผนการเลิกงานให้ชัดเจน The power of disconnect การจะจดจ่อได้เต็มที่ คุณต้องมั่นใจว่าสมองของคุณจะได้พักอย่างสมบูรณ์เมื่อหมดเวลา กำหนดพิธีกรรมสิ้นสุด เมื่อถึงเวลาเลิกงานให้คุณมีพิธีกรรมปิดงานสั้นๆ เช่น การทบทวนงานที่เสร็จ การเขียน to do list สำหรับวันถัดไป และการจัดโต๊ะให้เรียบร้อย ตัดการเชื่อมต่อ เมื่อคุณออกจากที่ทำงานหรือปิดคอมพิวเตอร์แล้ว ห้ามตรวจสอบอีเมลหรือข้อความที่เกี่ยวกับงาน การปล่อยให้สมองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ จะช่วยฟื้นฟูความสามารถในการโฟกัสในวันรุ่งขึ้นครับ ขั้นตอนที่ 3 ฝึกการเบื่อ Embrace boredom สมองของเราเสพติดความบันเทิงและความกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง การฝึกสมาธิคือการฝึกให้สมองอยู่กับความรู้สึกน่าเบื่อได้ครับ การเดินเล่นโดยไม่มีมือถือ เมื่อคุณพักเบรก ลองเดินเล่นสั้นๆ โดยทิ้งมือถือไว้ที่โต๊ะ ปล่อยให้ความคิดของคุณล่องลอยไปบ้าง ต่อต้านการสลับงาน เมื่อคุณรู้สึกอยากสลับไปเช็คโซเชียลมีเดียหรือเปิดแท็บอีเมล ให้คุณอดทนต่อความอยากนั้น เป็นเวลา 1-2 นาที การต่อต้านสิ่งรบกวนเล็กๆ น้อยๆ นี้ จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อสมาธิของคุณให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ สรุปและ Take away จำไว้นะครับ การทำงานหลายอย่างพร้อมกันไม่ได้แปลว่าคุณเก่ง แต่แปลว่าคุณกำลังทำให้ตัวเองทำงานได้ยากขึ้น พลัง Focus คืออาวุธลับที่จะทำให้คุณสามารถสร้างผลงานที่มีคุณภาพสูงกว่าคู่แข่งถึง 10 เท่า และเป็นทักษะที่ AI ไม่สามารถทำแทนคุณได้ จงเลือกที่จะสร้างคุณค่าจากการทำงานแบบจดจ่อ แทนที่จะสร้างแค่ความยุ่งจากการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ถ้าเนื้อหาในตอนนี้ทำให้คุณพร้อมที่จะปิดการแจ้งเตือน และทุ่มเทให้กับงานสำคัญอย่างเต็มที่แล้ว กดไลค์และช่วยแชร์ตอนนี้ออกไปให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังสับสนระหว่างความยุ่งเหยิงกับประสิทธิภาพด้วยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ ในการทำงานอย่างชาญฉลาด และสร้างความสำเร็จ กด subscribe ช่อง YNJ Podcast ของเราไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ